ไปกันที่จังหวัดตราดค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เดินหน้าฉีดวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ ที่ได้รับจัดสรรในล็อตที่ 2 ให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันก่อนเปิดภาคเรียนค่ะ บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดตราด โรงพยาบาลตราดค่ะ ก็ได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองตราด จัดหน่วยฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกจำนวน 1,400 โดสด้วยกันค่ะ ให้กับเด็กนักเรียนอายุ 12-18 ปี ที่ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองแล้ว ในพื้นที่อำเภอเมืองตราด อาทิโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยา โรงเรียนอนุบาลตราด โรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม โรงเรียนกิตติวิทยา โรงเรียนสุนันทาวิทยา โดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราด เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัครกาชาด อสม ร่วมอำนวยความสะดวกค่ะสำหรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกให้กับนักเรียนในครั้งนี้ดำเนินการหลังจากที่จังหวัดตราดได้รับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กนักเรียนในล็อตที่ 2 จำนวน 3,600 โดส โดยได้เร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนที่ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองแล้ว ตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราด เพื่อเร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนในจังหวัดตราดด้วย